เบตง อำเภอที่อยู่ใต้สุดของประเทศไทย ตั้งอยู่ในจังหวัดยะลา หนึ่งในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เมืองที่เต็มไปด้วยความสวยงามของ สถานที่ ธรรมชาติ รอยยิ้ม และมิตรภาพ เราปักหมุดและออกเดินทาง เพื่อให้เห็นความสวยงามเหล่านั้น และเพื่อเห็นความแตกต่าง จากสิ่งที่เราเคยรับรู้ เราเริ่มต้นที่สถานีรถไฟหัวลำโพง เพื่อเดินทางสู่หาดใหญ่ นี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของเราสองคนในการนั่งรถไฟข้ามคืน สถานีรถไฟหัวลำโพงแห่งนี้กำลังจะหยุดให้บริการในอีกไม่ถึงหนึ่งปีข้างหน้า และจะย้ายไปสถานีกลางบางซื่อที่ใหญ่และทันสมัยกว่าเดิมเรามาถึงที่นี่ก่อนเวลาเดินทางพอสมควร จึงมีเวลาเก็บบรรยากาศช่วงสุดท้ายของสถานีรถไฟแห่งนี้ให้บริการ ก่อนที่จะกลายเป็นอดีต เราขึ้นรถไฟเมื่อใกล้เวลาเดินทาง แม้ว่าเรามีประสบการณ์ขึ้นรถไฟอยู่บ้าง แต่เป็นเพียงการเดินทางระยะสั้นนั่นทำให้เรารู้สึกเปิดหูเปิดตาอยู่ไม่น้อย เมื่อรถไฟออกจากต้นทางได้ไม่นาน เราก็เห็นสถานีกลางบางซื่อ ที่กำลังจะเป็นศูนย์กลางการเดินทางด้วยรถไฟในอนาคต ฝนตกเป็นระยะเมื่อรถไฟออกจากกรุงเทพเมื่อรถไฟหยุดตามสถานีต่างๆ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าขายอาหารนี่แหละ ที่เราต้องฝากท้องในมื้อเย็น ความน่าสนุกของอาหารเหล่านี้คือ ความเป็นเอกลักษณ์ในแต่ละสถานีที่จอด คุณพี่ที่นั่งข้างๆที่เราเพิ่งรู้จัก เห็นความมือใหม่ของเรา เลยแนะนำให้ลองทานก๋วยเตี๋ยวแห้งจากสถานีราชบุรีที่มีราคากล่องละสิบบาท เราเลยซื้อมาคนละสองกล่อง อิ่มท้องมื้อนี้กับเงินคนละยี่สิบบาท วิวนอกหน้าต่าง เปลี่ยนจากตึกเป็นทุ่งนา เราสนุกกับการเห็นอาหารที่เปลี่ยนไปตามแต่ละสถานีที่จอด และสนุกกับการบันทึกความสวยงาม และวิถีชีวิตนอกหน้าต่างที่ไม่เคยซ้ำกัน ไม่ว่าจะเป็นเมือง นาข้าว นาเกลือ หรือทะเล ทุกสิ่งในสายตาสามารถต่อยอดเป็นเรื่องให้พูดคุยอย่างไม่รู้จบ จนพระอาทิตย์ลับขอบฟ้า นี่คงเป็นครั้งแรกอีกเหมือนกัน กับการดูพระอาทิตย์ตกบนรถไฟ เราดูตำแหน่งจาก Google Map นี่เราเดินทางมาได้หนึ่งในสามแล้ว เราตื่นแต่เช้ามืด และบอกลาคุณพี่ที่นั่งข้างๆที่เรารู้จักเมื่อวาน ซึ่งคุณพี่เขาลงที่สถานีจังหวัดพัทลุง อีกไม่กี่ชั่วโมง เราก็จะถึงที่สถานีปลายทาง จนเมื่อรถไฟเริ่มชะลอความเร็ว และรางรถไฟที่เพิ่มขึ้น เมื่อเราดูนาฬิกา ก็เหลือเวลาอีกสิบนาทีถึงสถานีปลายทาง สถานีรถไฟหาดใหญ่
ตอนนี้ก็ถึงหาดใหญ่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวกำลังจะหารถเข้าเบตง
หิวข้าว
เรานั่งรถสองแถวจากสถานีรถไฟสู่สถานีขนส่ง โดยเราจะเปลี่ยนโหมดการเดินทางเป็นรถตู้ ซึ่งเส้นทางการเดินทางจะพาเราเข้าพื้นที่สองในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ คือปัตตานีและยะลา ซึ่งใช้เวลาทั้งหมด สี่ชั่วโมงครึ่ง เมื่อเดินทางไปได้สักพัก เราเริ่มเห็นจุดตรวจของเจ้าหน้าที่ นั่นคือเรากำลังเข้าสู่พื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งสร้างความหวั่นใจอยู่บ้าง จากสื่อที่เราเคยรับรู้ แต่ก็ยังถูกหักล้างความคิดนี้อยู่บ้าง จากคำบอกเล่าของเพื่อนเราหลายคนที่เป็นคนในพื้นที่ ซึ่งเหมือนเพื่อนเราจะพูดจริง เมื่อเราเห็นความคึกคักของตัวเมืองยะลาผ่านกระจกรถ และแล้ว เส้นทางอันคดเคี้ยวในอำเภอบันนังสตาก็พาเราถึงปลายทาง หมู่บ้านกิโลเมตรที่ ยี่สิบแปด ตำบลอัยเยอร์เวง อำเภอเบตง จุดเริ่มต้นในการเดินทางขึ้นยอดเขาฆูนุงซีลีปัต ที่เป็นปลายทางของเราในวันนี้ เรานั่งรอที่ร้านก๋วยเตี๋ยวกะลา และพบกับแบเฮง คนนำทางขึ้นเขา และเป็นที่รู้จักจากสื่อต่างๆในฐานะคนนำเที่ยวฆูนุงซีลีปัต แต่วันนี้ แบเฮงไม่ได้ไปกับเรา เพราะเพิ่งพานักท่องเที่ยวลงมาจากยอดเขาเมื่อเช้านี้ วันนี้เราจะเดินทางไปกับแบซูและแบดี อีกสองคนนำทางสู่ยอดเขา แบซูบอกเราว่า วันนี้คนขึ้นยอดเขามีเพียงเราสองคน ทำให้การเดินทางสามารถใช้รถมอเตอร์ไซค์เพียงสองคัน และวิ่งยาวบนทางเดินสองเท้าได้เลย ทำให้ย่นเวลาไปได้นับชั่วโมง
จะพังไหมล่ะนี่จะพังไหมล่ะนี่
นั่งได้นั่งได้ไม่เป็นไรครับ
ไปทางนี้ดีกว่าเดินไปเรื่อยๆ
แต่ทางนี้มันใกล้แต่ว่ามันมันก็ชันตรงนู้นแหละ
อ๋อมันชันหน่อย
ใช่ครับ
คุณลุงคุณป้าที่เป็นชาวบ้านในละแวกนั้น แนะนำเส้นทางที่ไม่ชัน เพื่อเดินชมวิวไปเรื่อยๆ สวนยางภาคใต้ในเดือนมีนาคม ซึ่งเริ่มต้นสู่ฤดูร้อน บวกกับการเดินขึ้นทางชัน เรียกเหงื่อของเราได้พอสมควร และแล้วเราก็ถึงจุดตั้งแคมป์ยังพอมีเวลาขึ้นไปดูพระอาทิตย์ตก ทางเดินจากแคมป์สู่ยอด ค่อนข้างชันในช่วงสุดท้าย จึงต้องเดินอย่างระมัดระวัง วันนี้เมฆลอยต่ำอยู่จุดที่บังพระอาทิตย์ตกพอดี ทำให้เราพลาดการมองเห็นพระอาทิตย์ตกอย่างน่าเสียดาย แต่ก็ทดแทนด้วยบรรยากาศแสงสุดท้าย และลมเย็นๆบนยอดเขา ที่ไร้นักท่องเที่ยวคนอื่นค่ำคืนนี้ แบซูภูมิใจนำเสนอ ไก่ย่างสูตรฆูนุงซีลีปัต ไก่ย่างที่หมักด้วยเครื่องเทศสูตรเฉพาะ พวกเราสี่คนแลกเปลี่ยนประสบการณ์การเดินทางในฐานะผู้มาเยือนและคนนำทาง ผสมกับกลิ่นหอมไก่ย่าง ก่อนลาจากค่ำคืนนี้ไปในหัวค่ำ เพื่อตื่นไปดูทางช้างเผือกในเช้ามืดวันรุ่งขึ้นตีสี่ครึ่ง เราลุกขึ้นจากที่นอน และเดินขึ้นยอดเขาเพื่อไปถ่ายรูปทางช้างเผือก ในเดือนมีนาคม ทางช้างเผือกจะทำมุมกับท้องฟ้า เป็นอีกช่วงเวลาที่น่าจดจำบนยอดฆูนุงซีลีปัต เราอยู่บนยอดจนพระอาทิตย์ขึ้น ยอดเขาฆูนุงซีลีปัต มีความสูง หกร้อยเจ็ด เมตร ตั้งอยู่ที่ตำบลอัยเยอร์เวง เป็นอีกหนึ่งจุดชมทะเลหมอกของอำเภอเบตง ที่เพิ่งเปิดเผยให้แก่ผู้คน แบซูบอกเราว่า ในหนึ่งปี อาจจะมีเพียงหนึ่งวันที่ไม่มีทะเลหมอก เราคงเป็นผู้โชคดีที่อยู่ใน สามร้อยหกสิบสี่ วันที่เหลือ หรือต่อให้โชคร้ายก็ไม่เป็นไร เพราะการมาที่นี่คงต้องมีครั้งต่อไป
อ่าครับผม
ถึงเวลาที่ต้องเดินลง เราเดินลงสวนยางในอีกเส้นทางที่ชันกว่า ระหว่างทางมีต้นดอกหญ้าที่เป็นวัตถุดิบทำไม้กวาดขึ้นอยู่มากมาย ซึ่งแบซูก็เก็บมาได้เต็มกำมือ เราเลยได้คำตอบว่า ทำไมตามร้านค้าต่างๆในชุมชนแถวนี้ ถึงมีไม้กวาดขายเต็มไปหมด เราเดินมาถึงที่จอดรถ ซึ่งเป็นบริเวณสวนยางของคุณยาย
ครับ
มาจากไหนครับ
มาจากกรุงเทพครับผม
โอ้สมหวัง
ครั้งแรกก็
คุณยายเจ้าของสวนยางทักทายอย่างเป็นกันเอง
<laughs> เห็นทะเลหมอก เกือบเกือบไม่เห็น
พร้อมกับชวนให้เรามาเที่ยวที่นี่อีกเรากลับมาถึงหมู่บ้านกิโลเมตรยี่สิบแปดอีกครั้ง อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า และเตรียมเดินทางสู่เมืองเบตง การเข้าสู่ตัวเมืองครั้งนี้ เราต้องใช้วิธีการโบกรถชาวบ้าน เพราะรถโดยสารมีน้อยมาก รถส่วนตัวโดยมาก จะวิ่งเข้าสู่ตัวอำเภอ และสิ่งที่เซอร์ไพรส์สำหรับเราก็เกิดขึ้น
ติดเข้าเบตงอะครับ ขอบคุณครับ นั่งข้างหลังได้นะครับ ครับพี่สวัสดีครับ
ป้าบอกว่าข้างหน้าก็จุนะ เอากระเป๋าตั้งข้างหลังแล้วก็
อ๋อไม่เป็นไรข้างหน้าจะได้เร็วๆครับ ครับผม
ขอบคุณ
ขอบคุณครับพี่ดีสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ได้
โชคดีนะพี่
ครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เย้ใส่เสื้อก่อน
ภายในห้านาที
คนเร็วคันแรก
อันแรกเลย
เพียงห้านาที รถคันแรกก็รับเราขึ้นทันที
อะไรนะ
นี่เป็นประสบการณ์โบกรถครั้งแรกของเธอ และเป็นการรับรู้น้ำใจจากคนเบตงอีกครั้งของเรา วิวข้างทางเริ่มเปลี่ยนจากป่าสีเขียวเป็นอาคาร ภาพของเบตงเริ่มต่างจากภาพที่เราเคยคิดไว้ และเริ่มตรงกับสิ่งที่คนในพื้นที่พูดถึง
ขอบคุณครับ ดูเลยครับ
มาจากกรุงเทพเนาะ
มาจากกรุงเทพครับผม
อ๋อแล้วถึงโดนจักคนดีๆไหม
ครับเดี๋ยวหาโรงแรมครับ
เออต้องเรียนไปกันหรอกค่ะโชคดีนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับครับ
คุณป้าตั้งใจจะไปส่งเราถึงที่พัก แต่เราที่เป็นผู้มาเยือนก็อธิบายทางไปไม่ถูก และคุณป้าก็ไม่รู้จัก เราต่างจากลากัน โดยมีน้ำใจก้อนโตเป็นความทรงจำ และแล้วเราก็ถึงโฟโต้โฮสเทล โฮสเทลที่เราได้ติดต่อไว้ก่อนการเดินทางไม่กี่วัน เราใช้เวลาพักผ่อนสักพัก จึงออกสำรวจตัวเมืองเบตง นี่เป็นตู้ไปรษณีย์ที่เป็นแลนด์มาร์คของเมือง ตั้งอยู่ใกล้กับหอนาฬิกากลางเมือง เดินย้อนขึ้นไปอีกนิด ก็ถึงสนามกีฬากลางหุบเขา ซึ่งเป็นสนามกีฬาที่ตั้งอยู่สูงสุดในประเทศไทยเราเดินผ่านอุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์ อุโมงค์ลอดภูเขาแห่งแรกของประเทศไทย ที่มีความยาว สองร้อยหกสิบแปด เมตร เบตงยามค่ำคืน เต็มไปด้วยผู้คน อาหาร และเสียงเพลง ดูมีชีวิตชีวาเหมือนเมืองท่องเที่ยวทั่วไป เรากลับสู่ที่พัก และได้พบกับพี่ฟก เจ้าของโฟโต้โฮสเทล ที่ตั้งชื่อตามความชื่นชอบในการถ่ายรูป พี่ฟกแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวและมุมถ่ายรูปสวยๆในเบตงมากมาย และให้ยืมหนังสือไปอ่าน จนเราได้ปักหมุดปลายทางของวันพรุ่งนี้เวลาตีสี่ครึ่ง นี่เป็นการตื่นเช้าวันที่สาม พี่ฟกแนะนำให้เราไปทะเลหมอกที่ skywalk อัยเยอร์เวง ที่หมู่บ้านกิโลเมตรสามสิบสอง การเดินทางในวันนี้ เราใช้มอเตอร์ไซค์ที่เช่าจากทางโรงแรม และขี่ไปตำบลอัยเยอร์เวง ชุมชนที่เราจากมาเมื่อวาน เราขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านสายหมอกอันหนาวเย็นยามเช้า เป็นระยะทางกว่า สามสิบ กิโลเมตร และนี่ ความสวยงามของทะเลหมอกบน skywalk อัยเยอร์เวง skywalk อัยเยอร์เวง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของเบตง ตั้งอยู่ณหมู่บ้านกิโลเมตรสามสิบสอง สถานที่ที่สามารถชมทะเลหมอกบนหอคอยความสูง สี่สิบห้า เมตร ที่นี่มีนักท่องเที่ยวเดินทางชื่นชมความสวยงามตลอดเวลา แม้ในวันธรรมดา และได้เวลาขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่าสายหมอกอีกครั้ง เพื่อไปสะพานข้ามเขื่อนบางลาง ที่ต้องเดินทางไปอีก สิบห้า กิโลเมตร อีกหนึ่งจุดที่มีความสวยงามของอำเภอเบตง ที่สะพาน วันนี้เป็นวันธรรมดา ร้านอาหารต่างๆจึงปิด เหลือเพียงเราสองคนในเวลานี้ สะพานข้ามเขื่อนบางลาง เป็นอีกจุดที่พี่ฟกแนะนำให้เราเดินทางมา เพราะวิวพาโนรามาจะทำให้เรามีความสุขกับการเก็บภาพ landscape ได้ไม่ยาก รอยยิ้มของผู้คนที่นี่ทำให้เราลืมไปว่ายังไม่ได้ทานมื้อเช้าเลยเราตั้งใจว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับเข้าเมือง ระหว่างทาง ถ้าเจอร้านอาหารไหนน่าทาน ก็จอดทานร้านนั้น แต่สิ่งที่เจอกลับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแทน เราจึงแวะบ่อน้ำร้อนบ้านนากอ และใช้เวลาอยู่ที่นี่พอสมควร สุดท้าย เราจึงได้แวะทานมื้อเช้าที่ร้านก๋วยเตี๋ยวกะลาที่เดิม ณ จุดขึ้นฆูนุงซีลีปัต น้ำตกเฉลิมพระเกียรติรเก้า เป็นอีกหนึ่งจุดที่เราหยุดแวะ ละอองน้ำและเสียงน้ำตก ดับความร้อนในเดือนมีนาคมได้เป็นอย่างดี เรากลับเข้าตัวเมืองเบตงในช่วงเที่ยงวัน แม้ว่าอากาศจะร้อน เพราะเป็นช่วงเที่ยงวัน แต่ลมเย็นที่พัดกระทบหน้า กับการเห็นความเป็นกันเองของวิถีชีวิตที่สองข้างทาง จากมุมมองบนรถสองล้อ ทำให้เราลืมไปว่า นี่เราจะอยู่เบตงเป็นวันสุดท้าย และวันพรุ่งนี้ก็ต้องกลับแล้ว
ครับ เดี๋ยวเราจะไปจุดที่เป็นประตูสู่ชายแดนมาเลเซียนะครับ ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของการเดินทางครั้งนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปกัน
หลังจากมื้อเที่ยง เราออกเดินทางสู่ป้ายใต้สุดในสยาม ซึ่งเป็นประตูเชื่อมต่อชายแดนมาเลเซีย ที่เป็นจุดสุดท้ายในการเดินทาง ประตูชายแดนมาเลเซีย อยู่ห่างจากตัวอำเภอเบตงเพียง เจ็ด กิโลเมตรเท่านั้น ทำให้การเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์จากตัวเมือง ใช้เวลาไม่ถึง สามสิบ นาที ในวันที่ประเทศไทยปิดประเทศเนื่องจากสถานการณ์โรคระบาด ทำให้สองข้างทางดูเงียบเหงาไปพอสมควร ในที่สุด เราก็ได้มาสักที ประตูใต้สุดในสยาม ที่นี่ เบตง ด่านชายแดนที่เคยคับคั่ง ในวันนี้ดูเงียบเหงา แต่เราก็มั่นใจว่า อีกไม่นาน ประตูแห่งนี้จะเปิดอีกครั้ง เราเก็บความทรงจำวันสุดท้ายที่เบตง ด้วยการเดินดูสตรีทอาร์ต ที่สอดแทรกในทุกซอกซอยในตัวเมือง และค่ำคืนสุดท้ายที่หอนาฬิกา ก่อนจะเก็บเรื่องราวเพื่อไปบอกเล่าแก่ผู้ที่คิดจะมาเยือนที่นี่ เบตง เบตง เปลี่ยนการรับรู้ของเราไปอย่างสมบูรณ์ เมืองที่มีความแตกต่างของผู้คนที่มีความเชื่อต่างกัน แต่กลับผสมกันได้อย่างลงตัว ก่อให้เกิดความสวยงามใน วิถีชีวิต มิตรภาพ และรอยยิ้ม และยังมีธรรมชาติที่พร้อมสร้างความทรงจำแก่ผู้มาเยือน อยากให้ลองมาเยือนเบตงสักครั้ง แล้วคุณจะอยากกลับมาอีก